โอเคไหมครับ
นะครับผ่าน ตึก ตอนนี้ ส่วนพิธีกรก็ต้องหลบสถานการณ์อากาศกำลังดีนะครับก็เห็นว่าอากาศเป็นใจนะครับวันนี้ซึ่งเรานะครับแป๊บเดียวเพื่อนๆเราข้างหลังพร้อมไหมครับ พร้อมทั้งคณะโยธวาทิตจากวิทยาลัย บ้านงิ้วครับ ขบวนพาเหรด ที่สวยงาม ผู้ดรัมเมเยอร์คนแรก ดรัมเมเยอร์คนแรกของเราก็คือท่านประธานเอ ชัยวัฒน์นาทีสิงห์ สวยงาม ของมหาวิทยาลัยปทุมธานีของเรา ซึ่งวันนี้ทั้งป.ตรี ป.โท ป.เอก ทั้ง ศิษย์เก่าศิษย์ใหม่ของเรา ร่วมกันนะครับ
สถานีท้องถิ่นนะของปทุมธานีก็มีนะครับก็ความสามัคคีของนักศึกษาคณะรัฐศาสตร์ทั้งห้าสาขาวิชานะครับก็ในโอกาสนี้ผมขออนุญาตในการที่จะ
ขอกราบขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูง ที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาไทยคงสืบไป ขอกราบเรียนเชิญครับ
รัฐศาสตร์ และประธานคณะกรรมการจัดการแข่งขันนักกีฬา และแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ข้าพเจ้ารู้สึกเป็นเกียรติและยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้รับเชิญมาเป็นประธานในพิธีการแข่งขันกีฬารัฐศาสตร์สัมพันธ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในวันนี้และเยาวชนมักมีปัญหาด้านเสพติดมัวเมาอบายมุขไม่สนใจต่อการศึกษาเล่าเรียนทำให้เกิดผลเสียต่อตนเองและครอบครัว การจัดให้มีการแข่งขันกีฬาจะทนแดดนะทนความร้อนเพื่อความเป็นหนึ่งค่ะ ขอขอบคุณค่ะ
ครับก็กราบขอบขอบพระคุณท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยปทุมธานี
เป็นนักกีฬาสมัครเล่นขอกล่าวคำปฏิญาณตนณที่นี้ว่าข้าพเจ้าจะเล่นกีฬาด้วยจิตใจของนักกีฬา จะนำไปสู่ความสัมพันธ์อันดีระหว่างหมู่คณะและเพื่อเป็นการพัฒนาการ
ครับแล้วก็จะเป็นพิธีจุดคบเพลิงครับขอเสียงปรบมือครับ เอาละฮะนักกีฬาอาวุโสนะครับเดี๋ยวนะครับเดี๋ยว พยายามที่จะ เอ่อเป็นสักขีพยานนะหลังมาชมพูนะฮะชมพูส่งไปประธานโจนะครับส่งไปน้ำเงินได้ลูกครับ หมดแล้วเนี่ยอาจจะเสียเปรียบ ยังไม่ได้พูดพร่ำสายทุบไปทุบ เอาละครับตอนนี้มาแล้วสีชมพู มาแล้วครับน้ำเงินมาแล้ว นะฮะอันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็น
ตอนนี้สีน้ำเงินนำไปแล้วอาสีชมพู
คือ เอาแล้วสีชมพูสีชมพูกำลังนำ
สีน้ำเงินอาสีน้ำเงินนำไปแล้ว
สีชมพูกำลังนำสีชมพูไป
โอ้ สีชมพูสีแดงที่
เอาแล้ว
ที่
เมื่อกี้นี้ผู้ชายสีชมพูชนะไปแล้ว
ยอด ยอด
ดูซิสีน้ำเงินจะแก้คืนไหม ไปโอ้โหไปแล้วครับวิ่ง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 น้ำเงินน้ำเงินชมพูชมพูพร้อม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 ไหมฮะเตรียมเตรียมเตรียมเร็วเร็วไปเร็ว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 กลางครับ อ่าเดี๋ยวเชิญอาจารย์ตรงกลางนะฮะตรงกลาง โอเคเอาละอ๋อเขาเขา ทำพิธีสนามใหญ่เลยนะ ไหว้ให้เกียรติให้กำลังใจกันนะอยู่ตรงนี้จะเห็นภาพสวยมากครับนะฮะอ่าแลกสีฮะแลกสีครับความสัมพันธ์สามัคคีนับหนึ่งสองสามแล้วเย่พร้อมกันมือขวานะฮะมหาวิทยาลัยปทุมธานีเย่ ค้างไว้ฮะ จริงๆนะฮะที่จะเล่นนะฮะเอาละครับตอนนี้น้ำเงินนะอาจารย์ไทยนะครับได้บอลหมายเลขสิบห้าสีชมพูนะครับได้ลูกไปผู้สกัดได้แต่ไม่รู้จะออกไหม ออกนะครับส่งกลับไป
เพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กับบุคลากรในคณะ เพื่อสมทบทุนกองทุน
มองว่าเป็นรัฐศาสตร์แต่จริงๆแล้วคณะรัฐศาสตร์เป็นคณะที่ครองโลก
โอเคครับ อันนี้กีฬาประเภทแชร์บอลนะครับประเภทที่สองครับเป็นการแข่งขันอ่าเป็นนักกีฬาพื้นบ้านนะครับ
อาจารย์ดรธนาการยืนยงนะคะอธิการบดีมหาวิทยาลัยปทุมธานีวันนี้เริ่มแต่เช้าเรามีการทำบุญเลี้ยงพระเก้ารูปเพื่อเป็นสิริมงคลของคณะรัฐศาสตร์และของมหาวิทยาลัยปทุมธานี หลังจากที่มีพระมาเจริญพุทธมนต์เรียบร้อย แล้วก็รับประทานอาหารเพลเรียบร้อยช่วงบ่ายก็จะมีการเล่นกีฬาซึ่งหมายถึงเรื่องของการรวมพลังความสามัคคีเป็นหนึ่งเดียวกันของคณะรัฐศาสตร์งานนี้ต้องยกให้ท่านรศ.ดรธนกฤษนะคะคณบดีของรัฐศาสตร์เข้มแข็งค่ะเข้มแข็งทั้งในด้านวิชาการงานกิจกรรมและอื่นๆนะด้วยความคล่องแคล่วของท่านวันนี้จึงได้เกิดงานเรียกว่ารัฐศาสตร์สัมพันธ์ รัฐศาสตร์สัมพันธ์ในที่นี้ปีนี้รัฐศาสตร์สัมพันธ์ปีหกหกไม่ทราบทำมากี่ปีแล้วคะ
ทำมาห้าปี
เอ้าทำมาห้าปีแล้วในความสัมพันธ์อันเหนียวแน่นนะภาคเย็นที่ทานเลี้ยงกันวันนี้มีกี่โต๊ะคะ
ห้าสิบห้าโต๊ะ
ห้าสิบห้าโต๊ะนะก็ผู้คนมากมายเกินคาดที่นักศึกษาช่วยกันซื้อโต๊ะของตัวเองนะคะตรงนี้ก็ต้องกราบขอบพระคุณท่านคณบดีขอบพระคุณคณาจารย์ขอบพระคุณศิษย์รักนะขอบพระคุณทุกๆท่านผู้ที่เข้ามาเรียนตั้งแต่ระดับปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกเฉพาะคณะรัฐศาสตร์มีหลายหลักสูตรนะหลักสูตรที่เรียนตรงๆป.ตรีสี่ปีป.โทสองปีป.เอกสามปีแต่เราก็ยังช่วยให้ท่านที่มีเวลาเรียนน้อยแต่มีประสบการณ์มากก็มาเรียนเทียบโอนประสบการณ์ นะเป็นส่วนที่ทำให้ผู้ที่พลาดโอกาสทางการศึกษามัวแต่ไปทำธุรกิจจนเพลินสามารถย้อนกลับมาเรียนได้ในเวลาระยะเวลาอันสั้นซึ่งตรงนี้ติดต่อได้ที่รองศาสตราจารย์ดรธนกฤษนะคะนะท่านดูแลทุกหลักสูตรหลักสูตรเทียบโอนเป็นหลักสูตรที่นักธุรกิจก็สนใจที่มาเรียนกันมากมาย ตอนนี้เป็นรุ่นที่เท่าไหร่แล้วนะคะเทียบโอน
โอสิบห้านะครับ
รุ่นเทียบโอนเป็นรุ่นที่สิบห้าแล้วจะเห็นได้ว่าปทุมธานีนั้นผลิตบุคลากรนะที่จบไปแล้วมีคุณภาพและจบในเวลาที่กำหนด ไม่มีใครที่เรียนแล้วไม่จบ สำหรับเรื่องของงบประมาณค่าเทอมสามารถกำหนดวางแผนได้เพราะของเราเป็นลักษณะเหมาจ่าย วางแผนเรื่องงบประมาณไม่มีปัญหาเรื่องงบประมาณทุกคนจบจบอย่างมีคุณภาพจบอย่างมีเวลาที่กำหนดและจบโดยไม่กระทบกระเทือนกับงบประมาณของผู้เรียนนะคะ
ผมรองศาสตราจารย์ดรธนกิจโพเงินคณบดีคณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยปทุมธานี วันนี้ได้จัดโครงการรัฐศาสตร์สัมพันธ์ หกหก เนื่องจากคณะรัฐศาสตร์เนี่ยได้จัดกีฬามาสามปีกว่าแล้วนะครับ เข้าปีที่สี่นะครับครั้งนี้เข้าปีที่สี่เพราะนั้นวัตถุประสงค์ของการจัดการแข่งขันกีฬาครั้งนี้เพื่อให้นักศึกษาเกิดความสามัคคีในหมู่คณะรวมทั้งห่างไกลยาเสพติดปัจจุบันนี้โลกออนไลน์ทำให้ นักศึกษาไปมุ่งอย่างอื่นกันเพราะนั้นเราก็ใช้กีฬาเป็นสื่อในการสร้างความสัมพันธ์ในหมู่คณะครับสำหรับช่วงเช้านะครับเมื่อเวลาประมาณสักแปดโมงครึ่งนะครับก็ได้นำคณาจารย์นักศึกษารวมทั้ง ทุกสาขาห้าสาขาด้วยกันนะครับขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของมหาวิทยาลัยปทุมธานีและเมื่อเวลาประมาณ สิบเอ็ดโมงนะครับเลี้ยงพระเพลได้กราบนิมนต์พระคุณเจ้าวัดเทพสรธรรมารามนะครับเจ้าวาดได้มาเมตตามาสวดมนต์ให้นะครับขอพรกันครับตอนนี้เราก็ได้แข่งขันกีฬากันนะครับมี ตีปี๊บแคบอลรวมทั้งเดี๋ยวจะมีฟุตซอลต่อนะครับแล้วเดี๋ยวเวลาประมาณสักห้าโมงเย็นนะครับเราจะมีโต๊ะจีนนะครับ แล้วก็มีกิจกรรมของนักศึกษาจำนวนห้าหลักสูตรด้วยกันมาแสดงนะครับเรียนเชิญเลยนะครับท่านผู้ที่สนใจการศึกษานะครับการศึกษาเป็นการศึกษาที่ไม่สิ้นสุดนะครับทุกคนสามารถเรียนรู้ได้นะครับรวมทั้งคณะรัฐศาสตร์เราเนี่ยมหาวิทยาลัยปทุมธานีเนี่ยได้เปิดโอกาสสำหรับผู้ที่พลาดนะครับในการเรียนตอนม หก อายุสิบแปดปีเพราะนั้นปัจจุบันนี้เราได้จัดแผนการเรียนไม่เกินสองปีสามารถจบสาขารัฐศาสตร์บัณฑิตได้นะครับใช้เวลาเรียนประมาณสามเทอมด้วยกันนะครับรวมทั้งเรามีระดับปริญญาโทรัฐศาสตร์ปริญญาเอกรัฐศาสตร์แล้วก็ปริญญาโทรัฐประศาสนศาสตร์มหาบัณฑิตรวมทั้งปริญญาเอกรัฐประศาสนศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตครับก็เรียนเชิญท่านผู้ที่ ชมรายการนี้นะครับโทรมาได้ครับศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า สอง หนึ่ง ห้า ห้า รวมทั้ง เฟซบุ๊ก ของมหาวิทยาลัยปทุมธานีครับแล้วก็ เฟซบุ๊ก ของคณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยปทุมธานีเรียนเชิญนะครับทุกท่านนะครับเรารับทุกวันนะครับเรียนเชิญเลยนะครับ
ผมในนามนักศึกษานักศึกษาของเรานะครับวันนี้แข่งกีฬาสีมีทั้งหมดสองสีนะครับมีสีชมพูสีน้ำเงินอยากทราบความรู้สึกของท่านประธานสีชมพู
สวัสดีครับก็ผมเป็นประธานสีชมพูครับชื่อสมเกียรติคุณเมตตาครับชื่อโจครับก็มีความรู้สึกยินดีครับที่เราได้ร่วมแข่งขันกีฬากันครับเพื่อความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันครับ แล้วก็รวมพลังสามัคคีกันด้วยครับ ขอบคุณครับ
ครับอีกสีหนึ่งครับท่านประธานสีน้ำเงินคุณ
สมรักกับทรงประธานสีน้ำเงินเป็นนักศึกษาระดับปโทนะครับก็วันนี้ได้เป็นผู้นำสีน้ำเงินก็สนุกมากนะครับในการแข่งขันครับผมขอบคุณมากครับ
แล้วก็ทางพิธีกรอีกท่านหนึ่งก็อยากให้ท่านแสดงความรู้สึก
ครับก็ในนามของนักศึกษานะครับปริญญาเอกของมหาวิทยาลัยปทุมธานีคณะรัฐศาสตร์นะครับก็สาขารัฐศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตนะครับก็ งานรัฐศาสตร์สัมพันธ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับที่เราจัดขึ้นในวันนี้นะครับก็เป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญของกิจกรรมที่คณะรัฐศาสตร์จัดขึ้นนะครับเป็นประจำทุกปีอย่างที่ท่านคณบดีได้แจ้งไปนะครับก็ถือว่า เป็นการจัดงานที่ดีนะครับแล้วก็เป็นการสานสัมพันธ์สามัคคีและพี่น้องชาวรัฐศาสตร์หรือว่าสิงห์น้ำเงินชมพูที่ได้มีโอกาส มาร่วมกิจกรรมกันนะครับและในตอนเย็นภาคค่ำก็จะเป็นงานเลี้ยงสังสรรค์ก็จะมีพี่น้องชาวรัฐศาสตร์ของมหาวิทยาลัยปทุมธานีทั้งศิษย์เก่าศิษย์ปัจจุบันนะครับได้มาพบปะสังสรรค์นะเพื่อความสามัคคีนะครับและกิจกรรมดีๆแบบนี้ทางคณะรัฐศาสตร์เองก็ผมในฐานะนักศึกษานะครับก็ เห็นความสามัคคีของพี่น้องเราชาวรัฐศาสตร์นะครับแล้วก็ทางคณาจารย์ของคณะรัฐศาสตร์เองนะครับที่ได้ มีความมุ่งมั่นนะครับที่อยากให้นักศึกษาทุกคนนั้นได้มีความรักความสามัคคีก็ กิจกรรมดีๆแบบนี้นะครับก็อยากให้ทางมหาวิทยาลัยนะครับคณะรัฐศาสตร์เองก็จัด ตลอดไปนะเป็นประจำทุกๆปีครับก็ฝากไปแค่นี้และส่วน
พี่น้องชาวปทุมธานีหรือจังหวัดใกล้เคียงที่มีความสนใจอยากจะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของคณะรัฐศาสตร์ก็สมัครเรียนนะครับเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของคณะรัฐศาสตร์ได้นะทั้งห้าสาขาวิชานะครับตอนนี้กำลังเปิดรับสมัครอยู่นะครับก็ขอเรียนเชิญทุกท่านครับขอบคุณครับ
ด้วยความรักสายสัมพันธ์ของรัฐศาสตร์ของเราก็มีความห่วงใยแล้วก็เนื่องในโอกาสเดือนแห่งการรณรงค์ต่อต้านยาเสพติดทางมหาวิทยาลัยปทุมธานีของเราก็มีการส่งเสริมไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมกีฬากิจกรรมที่ดีกิจกรรมเพื่อสังคมนี่คือมหาวิทยาลัยเปิดนี่คือมหาวิทยาลัยแห่งความดีงามและก็จะส่งเสริมสิ่งที่ดีงามให้กับพี่น้องให้กับสังคมตลอดไปสังคมของชาวรัฐศาสตร์ปทุมธานีขอบคุณครับ
ครับ ชัยวัฒน์ ภักดีศิลป์ครับประธานปอเอก คณะรัฐศาสตร์ม.ปทุมครับก็มีการ ทำบุญเลี้ยงพระครับแล้วก็มีการแข่งกีฬาสีแล้วก็มีโต๊ะจีนจัดเลี้ยงตอนเย็นครับ เพิ่มความสามัคคีครับของนักศึกษาคณะรัฐศาสตร์ทั้งห้าหลักสูตรครับปตรีปโทปเอกปปม ทั้งหมดครับเพื่อเสริมสร้างความสามัคคี ครับผม
เรืออากาศโทวีระเมธ พงศ์สงเคราะห์นะครับเป็นผู้สอนนะครับวอลเลย์บอลนะครับก็ได้นำนักกีฬาวอลเลย์บอลเนี่ยมาร่วมการแข่งขันกีฬาสีนะฮะสัมพันธไมตรีในงานรัฐศาสตร์สัมพันธ์นะครับปีหกหกครับ
นี่ก็ความยินดีครับที่ได้เจอเพื่อนๆในงาน รัฐศาสตร์สัมพันธ์ก็เป็นวันที่ที่รอคอยมานานนะครับปีหนึ่งมีครั้งหนึ่งก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนก็ รักกันในในรัฐศาสตร์ของเราครับ